เห็นเหลืองๆดำปี๋เป็นน้ำชาเนี่ย ไม่ใช่ต้มกาแฟในกระติกน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆ ไอ้นี่คือขัดออกไปแล้วรอบนึงนะคะ เนี่ยน้ำขุ่นเป็น โหเหลืองเป็นน้ำชาเป็นขี้โคลนเลย ไม่น่าเชื่อเนาะ แล้วเราคิดดูเรากินน้ำที่จากกระติกใช่ไหมคะ เนี่ยคือปกติเป็นคนชอบกินน้ำอุ่นประจำก็จะต้มน้ำทุกวันนะคะ พยายามไม่ต้มซ้ำก็คือต้มเช้าเนี่ย แล้วเราก็ เทใส่ กดใส่ กระติกเก็บความร้อนเราไว้กินแค่นั้นนะคะ พยายามไม่ต้มซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็คือความที่เราก็ไม่ได้มาเปิดดูกระติกหลายเดือน มีความรู้สึกว่าช่วงนี้เอ๊ะทำไม กินน้ำรู้สึกเหมือนมันไม่สะอาดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยลองเปิดกระติกดูโหแบบ มันขึ้นเหลืองๆอ่ะเหมือนความที่สแตนเลสมันเจอความร้อนประมาณนั้นอ่ะ เราก็คิดว่าเหมือนเป็นโลหะเจอความร้อนเหลืองๆใช่ไหม ก็เลยลองเทน้ำออกจากกระติกไว้แล้วเรามาเอา ฝอยขัดหม้อนะคะ มาขัดดูโหก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะคะ น้ำสีชาเลยอ่ะ ก็เนี่ยค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเรารู้สึกว่าทำไมน้ำเรากินไม่สะอาด ทั้งที่ เราใช้น้ำกรองอย่างดีในการต้มกินนะคะ เนี่ยแล้วเนี่ยดูซิ นี่ก็ไม่ได้เอาน้ำประปาล้างนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำยาทำความสะอาดอะไรเลย ใช้น้ำจากที่หม้อเมื่อกี้อะที่เราเทเอาไว้อะในหม้อ เป็นน้ำต้มเอามาขัดฝอยขัดเนี่ยค่ะ ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วเนี่ยน้ำก็ยังเหลืองอยู่ ก็เลยว่าโอ้งี้ต้องมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูและบ้านใครเป็นงี้บ้างนะคะ ลองดู บางทีเรามองข้ามกลายเป็นว่า ของบางอย่างเราก็คิดว่าเราเลือกอย่างดีแล้วน้ำกรองนะในการเอามาต้มกินอะไรเงี้ย ไม่แน่ไอ้ตัวนี้มันอาจจะสะสมในร่างกายเรากลายเป็นสาเหตุให้เราเกิดโรคอะไรสักอย่างขึ้นมาก็ได้เนาะเราก็ไม่รู้เนาะเนี่ยพอเกิด ดูแล้วมาทำความสะอาดแล้วทีนี้ต่อไปนี้คงจะต้องได้เปิดหม้อดูบ่อยๆแล้วก็ต้องทำความสะอาด ให้มันถี่ขึ้น ไอ้กระติกแบบกาเสียบน้ำร้อนก็เป็นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ กระติกสแตนเลสแล้วถ้าบางทีบางครั้งเจอกระติกที่เป็นพลาสติกอ่ะ อันนั้นน่ะก็น่าห่วงนะเพราะว่าพลาสติกอ่ะ พอมันอายุการใช้งานนานๆอ่ะเนาะมันก็จะบางทีพลาสติกมันเสื่อม บางทีเราเห็นเทน้ำลงแก้วกาแฟเนี่ยเห็นเป็นผงพลาสติกลงมาในแก้วกาแฟเลยอันนั้นไม่กล้ากินแล้วต้องแบบหยิบทิ้งเลยที่เป็นพลาสติกแสดงว่า ตัวเนื้อพลาสติกมันเสื่อมแล้วมันหมดสภาพหมดอายุการใช้งานแล้ว เราก็คิดว่าเราเลือก ที่เป็นสแตนเลสคิดว่าโอเคแล้ว ที่ไหนได้โอ้โหนี่ใช้น้ำกรองต้มนะเนี่ยดูความที่น้ำมันเจอความร้อนแล้วอยู่ในสแตนเลสนานๆมันก็เนี่ย เป็นได้ นะ ใครที่บ้านมีไอเดียแบบไหนทักมาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันประสบการณ์กันนะคะเพื่อนๆ บ้านใคร ดูแลกันยังไงไอ้ตัวเนี้ยเพื่อนๆล้างอย่าไปเอาน้ำยา อะไรเข้าไปล้างนะคะเราไม่รู้ว่า บางทีเราเทออกเนี่ยมันจะมีรูอยู่ข้างใต้ในหม้อเนาะเวลาที่เรากดดูดน้ำขึ้นมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเผื่อเราล้างไม่หมดไม่เกลี้ยงไอ้ตัวน้ำยามันเข้าไปอยู่ข้างในกลายเป็นว่าเรากินน้ำต้มสารละลายน้ำยาทำความสะอาดอีกโอ้แย่เลยนะคะ เนี่ยก็คือพยายามไม่ใช้น้ำประปาในการลงไปล้างด้วยเราก็ใช้น้ำกรองน้ำดื่มของเราเนี่ย ล้างเนี่ยนี่ตั้ง 5-6 ครั้งในการขัดเนี่ย ขัดมันก็ยังออกเหลืองอยู่เรื่อยๆโอเคค่ะคลิปนี้ก็มาทำแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ภัยใกล้ตัวบางทีเรามองข้ามเนาะ เนี่ยค่ะ ดูแลสุขภาพกันนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ